สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับจ๊ะเอ๋นะคะจ๊ะเอ๋ฟอร์ดพระประแดงนะคะ วันนี้จ๊ะเอ๋ก็อยู่งานมอเตอร์โชว์นั่นเองนะคะ วันนี้จะพามาชมนะคะกับอีกหนึ่งรุ่นที่นำมาขายแล้วนะคะ รุ่นนี้นะคะเป็นรุ่นสปอร์ตนั่นเองค่ะ คันนี้จะเป็นรุ่น Ranger Sport 4 ประตูเกียร์ออโต้นั่นเองนะ ราคาเปิดตัวสำหรับปีนี้นะคะของเขานะคะจะอยู่ที่1ล้านนะคะ89,000 บาทนะคะแต่พิเศษในงานนะคะมอเตอร์โชว์นะคะสำหรับเดือนนี้ใครที่จองไม่ทันนะคะ ก็ได้ราคานี้อยู่นะ1ล้านนะคะ49,000 บาทนะคะสำหรับใครที่อยากจะซื้อรุ่น Ranger Sport บอกก่อนว่ารุ่นนี้นะคะ ผลิตออกมาน้อยมากนะคะ ใครที่อยากได้ต้องรีบจองเข้ามาก่อนนะคะ เพราะว่าหมดล็อตนี้แล้วไม่รู้ว่ารถจะมีจำหน่ายหรือเปล่านะคะสำหรับคันนี้นะเดี๋ยวพามาชมรอบคันนะคะว่าการตกแต่งของเขาเนี่ยอันนี้คือแต่งโชว์เฉพาะในงานนะคะ มาจากโรงงานไม่ใช่แบบนี้นะ ไม่ใช่แบบนี้นะ เดี๋ยวมาดูชุดแต่งแล้วก็ดูออปชั่นที่มาเปิดตัวที่ขายในงานนั่นเองค่ะ เดี๋ยวพามาชมนะคะ ในส่วนของตัวกระจังหน้านะคันนี้เป็นกระจังหน้าแต่งให้นั่นเองนะคะ เป็นกระจังหน้า FORD เป็นสีดำเงานั่นเองนะคะ มาพร้อมกับตัวรังผึ้งที่มีขนาดใหญ่นะคะ ตัวนี้จะมีช่องระบายอากาศที่ใหญ่มากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้เป็นเครื่องยนต์ 2.0 นั่นเองค่ะ ตัวนี้ให้กำลังแรงม้ามาที่ 170 แรงม้าแรงบิดให้มาถึง 405 นิวตันเมตรนั่นเองค่ะ ในส่วนของรุ่นนี้นะคะ จะเป็นในส่วนของตัวพัดลมไฟฟ้านะคะ แล้วก็ตัวนี้ยังเป็นสายพานเครื่องเป็นสายพานแบบ timing นั่นเองนะคะ ตัวนี้ในเรื่องของตัวสายพาน timing เนี่ยของเราแช่ในน้ำมันด้วยนะ ยืดอายุการใช้งานให้มากขึ้นยาวนานมากขึ้นนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัว ด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงด้านบนเนี่ยจะเป็นแบบ power dome นะคะ ตัวนี้นะคะให้ความ รับในเรื่องของหลักอากาศพลศาสตร์ได้ดีนะคะ การลู่ลมการปะทะลมเวลาลูกค้าขึ้นทางด่วนหรือโทเวสูงๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะรถจะไม่โคลงนะคะ เพราะว่าการไหลเวียนของอากาศพลศาสตร์ไหลเวียนจากหน้าฝากระโปรงเนี่ยลงไปด้านล่างเนี่ยได้เร็วมากขึ้นนะคะ ลดอาการในเรื่องของแรงเสียดทานนั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกบานหน้าของเราเป็นกระจกบานหน้าแบบ ลามิเนตนั่นเองนะคะ ตัวนี้นะคะเพื่อให้ความแข็งแรงแล้วก็เวลาเกิดเหตุนะ เวลา เกิดเหตุกระจกบานหน้าแตกเนี่ยเวลาแตกจะเรียงเป็นแบบเม็ดข้าวโพดนั่นเองลดในเรื่องของ กระจกกระเด็นเข้าตาลูกค้านั่นเองนะคะ เนาะแล้วก็ในส่วนของคันนี้นะคะของเราเนี่ยแบตเตอรี่ของเราจะเป็นระบบตัวแบตเตอรี่แบบ AGM นะคะ ตัวนี้อยู่ที่ 80 แอมป์นั่นเองนะคะ แบตเตอรี่ลูกใหญ่แล้วก็ให้ความอึดทนมากๆ เก็บไฟได้นานด้วยนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจกบานด้านข้างเนี่ยจะเป็นแบบใยแมงมุมนะคะ เวลาแตกตัวนี้จะเป็นแบบใยแมงมุมนั่นเอง ลดในเรื่องของเวลาเกิดเหตุเนี่ยเวลา กระจกแตกนะคะ ลดในเรื่องของการ ตัวเศษกระจกจะกระเด็นเข้าตาลูกค้านั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวกระจังด้านหน้านะคะ ที่เป็นกันชนด้านหน้าจะเป็นสีเทากาไฟนะคะชายกันชนจะเป็นสีบรอนซ์เงินนั่นเองมาพร้อมกับตัวไฟตัดหมอกมีมาให้เรียบร้อยนะคะ ไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector LED มาพร้อมกับไฟ daytime running light มาให้นั่นเองนะคะ เป็น LED ที่ เวลาสตาร์ทรถน่ะ ตัวนี้จะเปิดปิด ตัวไฟนะคะ ให้อัตโนมัตินั่นเองนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวด้านข้างเนี่ยเราใส่ชุดคิ้วล้อนะคะ ตัวชุดคิ้วล้อเนี่ยจะเป็นชุดคิ้วล้อขนาด 6 นิ้วเป็นแบบชุดแต่งนะ ราคานี้นะยังไม่รวมชุดแต่งนะจ๊ะทุกคนนะคะ แล้วก็ในส่วนของตัวยางอัพตัวยางเนี่ยเราเปลี่ยนล้อแม็กใหม่นะคะ ตัวนี้เปลี่ยนแม็กโชว์ให้กับลูกค้านั่นเองนะ เป็นแม็กขอบ 18 เป็นยาง all terrain นั่นเองนะคะ เป็นยาง ตัวนี้นะคะ เป็นหน้ายางของเขาจะอยู่ที่ 265/5/60 R18 นั่นเอง ตัวลายล้อแม็กนะคะ เป็นแม็กของเลนโซนั่นเอง เป็นลายที่ตีหมุดนะคะ ถ้าเกิดว่าลูกค้าชอบลายนี้ก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ ในส่วนของตัว ยางตัวนี้นะคะ วิ่ง all terrain วิ่งถนนลูกรังวิ่งได้ดีมากๆเลยนะคะ การลุยการแบบว่าออฟโรดนะคะ วิ่งได้ดีนะคะ ช่วงล่างเดิมนะ ไม่ได้ปรับเปลี่ยนอะไร ก็คือแค่ wrap สีพื้นของเขาเนี่ยจะเป็นเดี๋ยวพาไปดูว่าเป็นสีพื้นตัวนี้เป็นสีพื้นสีน้ำเงินนะคะ เห็นไหมตัวพื้นสีน้ำเงินนะ ถ้าเป็นตัวข้างในนะคะ จะเป็นพื้นสีน้ำเงิน แล้วก็ด้านนอกเนี่ยจะเป็นการ wrap สีน้ำเงินด้านนั่นเองนะคะ ข้อดีสำหรับลูกค้าที่ wrap สีตามตรงกับสีตัวถังรถที่มาเดิมๆจากโรงงานเนี่ย เวลาเราส่งจดทะเบียนเนี่ยก็จะเป็นจดทะเบียนตามสีเลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าแบบว่าพื้นเป็นสีน้ำเงิน แล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นสีเทาหรืออะไรเงี้ย เวลาการแจ้งจดก็จะเป็นสีที่เป็น wrap นะเนาะจะลงเล่มเป็นแบบสีที่ตาม wrap นะนะคะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นรุ่น Euro 5เรียบร้อยแล้วนะคะ ในส่วนของสังเกตง่ายๆด้านข้างเนี่ยจะไม่มีคำว่าเทอร์โบนั่นเองค่ะ แล้วก็กระจกหูช้างนะคะ เป็นสีเทากาไฟนั่นเองนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยติดคำว่า Ranger นะคะ เป็นสติกเกอร์นะคะ อยู่ตรงขอบตัวประตูให้นั่นเองค่ะ ยาวมาถึงด้านหลังนะ แล้วก็ตัวบันไดด้านข้างมีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ช่วงล่างของรุ่นนี้นะคะ ยังเป็นช่วงล่างเดิมเป็น monotube นะคะ เป็นช่วงล่าง monotube นะ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นโช้คอัพแบบแขวนไขว้นั่นเองแขนไขว้นั่นเองนะคะ ข้อดีนะคะ การรับน้ำหนักนะคะ แล้วก็การแบบกระแทก เวลาตกลงตกหลุมอะไรอย่างเงี้ยตัวนี้นะคะ จะไม่มีแบบว่ากระแทกแรงเนาะเอ้ยไม่ใช่เขาเรียกว่าอะไรการยืดหยุ่นนะคะ ในการกระแทกได้ดีเลยนะคะ แล้วก็ตัวแหนบเนี่ยยาวมีให้ถึง 4 เส้นนะคะ ยาวไปถึงทางด้านหลังเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ บอกเลยว่ารับน้ำหนักได้ 1.3 ตันเลยนะคะ ทุกคนนะคะ ตัวนี้นะคะจะมีระบบ DPS ตัวนี้จะมีการระบบการกรองในเรื่องของตัวเขม่ามาให้เรียบร้อยนะคะ แล้วก็รองรับในเรื่องของตัว Euro 5เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้ลูกค้าติดตั้งเป็น Aero Guard นะคะ เป็นตัวกระบะฝาท้าย เห็นไหมอันนี้คือติดตั้งของแท้ของแท้นะจาก Ford นะคะ ตัวนี้ก็อยู่ประมาณ 50,000 นิดๆนะคะ ตัวนี้พร้อมติดตั้งนะ นี่เห็นไหมตัวนี้สามารถติดตั้ง roller ได้เลยนะคะ roller ไฟฟ้าติดตั้งได้ด้านล่างก็จะมีไฟนะคะ เป็นไฟสปอตไลท์ด้านล่างมาให้เรียบร้อย อันนี้ยังไม่ได้ปูกระบะท้ายนะคะ ตัวนี้นะคะ รุ่นนี้ฝาท้ายของเขาก็จะเป็นฝาท้ายที่เป็นแบบผ่อนแรงนะคะ ตัวนี้เปิดปิดง่ายได้นะคะ เป็นแบบผ่อนแรงเรียบร้อยแล้ว ด้านหลังจะติดคำว่าสปอร์ตตรงรุ่นมาให้เลยนะคะสำหรับตรงฝาท้ายจะมีกล้องถอยมาให้แล้วนะคะ ตัวนี้ต้องกล้องติดมาจากโรงงานเรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวเส้นกะระยะมาให้เรียบร้อย แล้วก็ในส่วนของตัว กันชนด้านหลังเนี่ย ตัวนี้เป็นกันชนสีเทากาไฟนะคะ แต่ใครอยากอัปเกรดเป็นกันชนเหล็กก็สามารถแจ้งมาได้นะคะ ตัวกันชนหลังเนี่ยจะไม่มีเซ็นเซอร์นะ ใครอยากติดตั้งเซ็นเซอร์เพิ่มได้สามารถติดตั้งได้เลย ใครที่จองกับเจ๊เอ๋นะเจ๊เอ๋เพิ่มในส่วนของตัวโช้คอัพฝาท้ายให้ด้วยนะคะ ใครอยากได้โช้คอัพฝาท้ายแจ้งมาได้นะคะ แล้วก็โช้คหน้าแจ้งก็จะติดตั้งให้นะคะสำหรับคันนี้มีในส่วนของตัวที่เป็นตัวบันไดเหยียบด้านข้างมาให้เรียบร้อยนะคะ อันนี้เป็นราคาชุดแต่งที่อยู่ในงานนะทุกคนนะคะ ราคาชุดแต่งที่อยู่ในงานเอาทำไมเบอร์ละทำไมเบอร์ละ นะคะอ่ะอยู่ที่ประมาณ 42,000นะคะ 42,000นะ ใครอยากได้ชุดนี้ที่เหมือนกับตัวที่โชว์ในงานมอเตอร์โชว์นะ อยู่ราคา 42,000นะ แต่ถ้าใครจองนอกงานนะ เดี๋ยวแถมให้ เดี๋ยวแถมให้ แถมฟรีทั้งคันเลยนะคะ ติดตั้งฟรีทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็ ตัวนี้นะคะด้านหลังเนี่ยรุ่นสปอร์ตเนี่ยเป็นเบาะหนังมาให้เรียบร้อยนะคะ มาพร้อมกับตัวแอร์หลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ภายในนะคะอ่ะมาดูคอนโซลด้านหน้าของเรานะคะ เป็นคอนโซล ตัวนี้ภายในเป็นเบาะหนังเรียบร้อย ตัวนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด 7 ใบนะคะ แล้วก็เอ้ย6ใบ6ใบโทษทีนะคะ แล้วก็รุ่นนี้นะคะบอกเลยว่าเป็นจอ Sync 4S 10.1 นิ้วนะคะ แต่ว่าจอหลังพวงมาลัยก็ 8 นิ้วนั่นเอง พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ตัวนี้สามารถ ปรับนะคะในเรื่องของ พวงมาลัยได้นะคะ ปรับได้ทั้งหมด 4 ทิศทางนะคะ ดึงเข้าดึงออกยกขึ้นยกลงนะคะ ตัวนี้ปรับได้แล้วก็พวงมาลัยมีปุ่ม multifunction ที่พวงมาลัยมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ตัวนี้จะมีระบบตัวล็อกความเร็วด้วย แล้วก็ลดเสียงเพิ่มเสียงสั่งงานด้วยเสียงเป็นภาษาไทยนั่นเอง ในส่วนของตัวหน้าจอ Sync 4A ใช้งานได้เหมือนกันหมดเลยนะคะสำหรับตัว NEXTGEN เนาะแล้วก็เพิ่มเติมมาเป็นขับ 4 Wheel นั่นเองนะคะ จะมีโหมดการขับขี่ทั้งหมด 6 โหมดนั่นเองนะคะ ในส่วนของตัวปรับตัวโหมด 4 Wheel ก็จะมี 2H 4H แล้วก็ 4L นะคะสำหรับใครที่ใช้ 4H นะ ลูกค้าสามารถ เวลาขับเนี่ยลูกค้าสามารถปรับได้เลยนะ หมุนได้เลยมาที่ 4H ได้เลยนะคะ แต่ถ้าลูกค้าจะใส่อยู่ที่ 4L ลูกค้าต้องจอดรถก่อนนะคะ แล้วก็ใส่เกียร์ N ก่อนแล้วค่อยปรับในส่วนของปุ่มตัวมาที่ 4L เนาะแล้วก็มีตัวระบบ diff lock ไฟฟ้ามาให้เรียบร้อยมาพร้อมกับตัวระบบ auto start stop มีมาให้นะคะ ระบบ TSC นะคะ ป้องกันการลื่นไถลออกนอกเส้นทางนั่นเองค่ะ แล้วก็ปุ่มที่เพิ่มเติมเข้ามาก็คือไอตัวที่เป็นแท่นชาร์จไร้สายนะคะ มีมาให้เรียบร้อยสำหรับรุ่นสปอร์ตนะคะ ตัวนี้สมมติว่าลูกค้ามีโทรศัพท์ที่รองรับในส่วนของตัวแท่นชาร์จไร้สายก็สามารถใช้งานได้เลย แล้วก็ตัวถ้าไม่มีก็จะมีช่องไฟเสียบไฟสำรองให้ก็คือจะเป็น ตัว USB แล้วก็ Type C มาให้เรียบร้อยนะคะ สำหรับคันนี้นะตัวเบาะนะคะ สามารถปรับในส่วนของ เบาะ ฝั่งคนขับนะคะ จะมีในส่วนของตัวปรับในส่วนของตัวพนักพิงหลังนะคะ สามารถปรับเอนได้แล้วก็ตัวนี้นะคะ ปรับ ขึ้นลงสูงต่ำได้นะคะ แล้วก็สำหรับคันนี้นะ อย่างที่แจ้งไปนะคะ ตัวคอนโซลเนี่ยก็จะเป็นสีดำนะคะ แผงประตูด้านข้างนะคะ ตัวนี้จะมีปุ่มปรับไฟฟ้านะคะ ปรับกระจกมองข้างเป็นไฟฟ้า พับเก็บไฟฟ้า แล้วก็ปรับกระจกขึ้นลงทั้งหมด 4 บานเป็นไฟฟ้านั่นเองค่ะสำหรับระบบความปลอดภัยนะคะสำหรับรุ่นนี้นะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ไม่ว่าจะเป็นระบบ ABS EBD ESS แล้วก็ระบบรอมป้องกันการพลิกคว่ำแล้วก็ระบบช่วยโทรฉุกเฉินนะคะ มีมาให้เรียบร้อยแล้ว ลูกค้า ซื้อคันนี้ไปแล้วจบมาก ๆ เลยในราคาพิเศษตอนนี้นะคะ 1,449,000 บาทสำหรับราคาที่ขายในงานนะ แต่ว่าราคาเปิดตัวอยู่ที่ 1,089,000 บาทนะคะ สนใจโปรโมชั่นดีๆ หรือชุดแต่งแนวไหนนะคะ ลูกค้าสามารถทักเข้ามาหาเจ๊เอ๋ได้เลย หรือโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 063 ค่ะ 368 1441 นั่นเองเบอร์นี้สามารถ add ไลน์ได้ด้วยนะคะสำหรับลูกค้าใหม่นะคะ ที่เข้ามารับชมช่องเจ๊เอ๋แล้วอย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนไปที่หน้าจอลูกค้าเวลาจ๊ะเอ๋มีคลิปรถใหม่ๆ มาอัปเดตนั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะจ๊ะเอ๋ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ